นิยายเสียงเรื่อง คลั่งไคล้ใคร่รัก บทประพันธ์โดย Xmaniac สวัสดีค่ะ นักอ่านนักฟังที่น่ารักทุกท่าน ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อย่าเพิ่งลืมกัน วันนี้รินมีนิยายรักอีโรติกแนวคุณหมอมาฝาก พระเอกของเราคือ คุณหมอดุจตะวัน หรือหมอซัน ผู้สมบูรณ์แบบ ออกแนวเจ้าชายเย็นชา ซึ่งบังเอิญไปมีความหลังประเภท รักแรกพบ สบสายตากับสาวน้อยวัยใสไร้เดียงสา จนเธอเก็บไปละเมอเพ้อพกเป็นการใหญ่ แก้วการดาหรือหนูแก้ว คือชื่อของเธอ อีกฝ่ายเฝ้าฝันถึงเจ้าชายในนิทาน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น หากเธอพบว่าเขาไม่ใช่เจ้าชายอย่างที่คิด แต่เขาดุดันราวปีศาจร้ายผู้หิวโหย กินดุกินแรง กินไม่หยุดไม่หย่อน กินไม่เลือกที่ เอ๊ะ นี่มันพระเอกหรือว่าผีปอบกันแน่คะ เขาไร้หัวใจ เขาร้าย แล้วเธอจะถอนหัวใจที่ถลำให้เขาไปตั้งแต่วันแรกได้ยังไงหนอ ไปค่ะ ไปติดตามกันในเรื่องได้เลย ขอบพระคุณสำหรับทุกการอุดหนุน ทุกคอมเมนต์ ทุกรีวิว ทุกหัวใจ ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่าคำว่าฮักเด้อค่ะ และเช่นเคย ขออนุญาตขายของ ขอฝากผลงานนิยายที่วางขายในฉบับ Ebook ที่เมปมาร์เก็ต โดยมีสองนามปากกาดังนี้ Xmaniac สำหรับนิยายอีโรติกเรื่องสั้น ษราริน สำหรับนิยายอีโรติกและโรมานเรื่องยาว สามารถทดลองดาวน์โหลดมาอ่านตัวอย่างกันได้ก่อน หากเรื่องใดตรงใจ ค่อยหาซื้อ ไม่ชอบใจไม่ตรงจริตไม่ว่ากันค่ะ ขอแค่เข้ามาเยี่ยมเยือนกันก็ยินดีแล้ว ส่วนคุณผู้อ่านที่กรุณาอุดหนุน รินซาบซึ้งใจ และขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างที่สุดค่ะ หวังว่าผลงานการสร้างสรรค์จากความตั้งใจเป็นที่สุดนี้จะให้ความสุขแก่ผู้อ่านได้ไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใด รินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ อ่านให้สนุกนะคะ ริน คำโปรย สังคมภายนอกต่างรับรู้กันว่า ดุจตะวัน หรือหมอซัน เป็นนายแพทย์ เป็นเจ้าของโรงพยาบาล เป็นหนุ่มหล่อ ผู้ดิบผู้ดี ท่าทางสุขุมนุ่มลึก แต่ที่จริงแล้วนั้น เขามีด้านมืดซุกซ่อนอยู่ภายใน เขามีห้องขาวอยู่ติดห้องนอน ใช่ เขาชอบสีขาว ชอบทุกอย่างที่ขาวสะอาด รวมไปถึงผู้หญิงด้วย บ่อยครั้งที่เขาจะซื้อผู้หญิงบริสุทธิ์สะอาด มาไว้รองรับความใคร่ของตัวเอง ด้วยราคาแพงลิบลิ่ว แน่นอนว่าพวกเธอต้องยินยอมพร้อมใจ ไม่ได้เกิดจากการบังคับแต่อย่างใด การมอบพรหมจรรย์ให้กับผู้ชายที่ทั้งหล่อและหุ่นดี สูสีกับดาราในแบบ แลกกับเงินทองและความสะดวกสบายนั้น มันช่วยให้ทำใจได้ง่ายขึ้นเยอะ แค่ต้องเป็นนางบำเรอให้เขาจนกว่าเขาจะเบื่อ สิ่งเดียวที่ต้องบังคับตัวเองไม่ให้ทำนอกเหนือไปจากหน้าที่ คืออย่าเผลอไปตกหลุมรักเขาเด็ดขาด เพราะคนอย่างดุจตะวันไม่มีหัวใจ